Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
สวัสดีครับพวกผม เอ็น วี เค จากเพจ Thailand Never Give Up อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ เอ่อ จะบอกไงดี ไม่ได้มีมาถ่ายทอดสดอะไรทั้งสิ้นครับ ก็เป็นคลิปมุมมองผู้เล่นนะครับ ว่าเป็นสไตล์ผู้เล่นว่าแต่ละคนเล่นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะครับ อ๋อ ก็ประมาณว่า มาดูว่าไอ้ไอ้นี่มาเวลาเล่นมันเล่นยังไงนะครับ นะ ไอ้นี่มันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มุมมองผู้เล่นวันนี้ก็เป็นของ SumaiL ครับผมกับฮีโร่ที่ทุกคนน่าจะน่าจะรอติดตามกันนะ เพราะเป็นฮีโร่ที่กำลังฮิตใน meta นี้นะครับ ก็เป็นฮีโร่อย่างที่ผมโหลดมาเล่นเป็น Leshrac นะ แช็กอยู่ไหนวะ <laughs> ก็ลืมนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Thailand Never Give Up กันด้วยนะครับผม แล้วก็แข่งโซโล่นี้เพิ่งจบไปนะ ก็อย่างที่รู้กันก็คือป๊อปอายได้แชมป์ไปอยู่ไหนล่ะ นี่ไง โอเคครับ SumaiL เล่นทางด้านของ Leshrac นะครับ ก็มาดูว่าเขาเล่นยังไงนะครับ จะจับเป็นมุมมองผู้เล่นเป็นหลัก เอาว่างั้นดีกว่าเพราะว่าเขาเล่นยังไง เขาทำอะไรบ้างนะครับ บางคนถามว่าทำไมวันนี้มาพากย์นุ่มจัง ไม่ดูโหดร้ายเลยอะไรอย่างนี้ ก็บอกเลยว่าภาพมุมมองผู้เล่นมันไม่เหมือนสดนะครับเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพากย์ไงเหมือนกัน อ่ะ มาตามกันดูครับ มุมมองผู้เล่นนะ แล้วก็เปิดไลฟ์ที่นายก่อนแล้วกัน อ่า Leshrac ยังไม่มา ก่อนนิดนึงแล้วกัน นี่ครับ นี่เป็น Leshrac ของ SumaiL นะ นี่คือ SumaiL เล่นครับ ก็ฟังเพลงกันไปด้วยสนุกสนุกนะครับ แล้วก็มาดูมุมมองผู้เล่นว่าเขาเล่นอะไรบ้าง ทำไงบ้างเนาะ นี่ก็ออกเป็นซ้ออินมาก่อน แล้วก็มีแทงโก้จากเพื่อนส่งมาให้ด้วยครับผม เอ๊ะเหมือนเพลงดังไปไหม ไม่น่าดังไปเนาะ อ่ะ ต่อเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ ก็บางคนก็อยากให้มีคลิปสดต่อ ก็ยังไม่มีรายการอะไรให้พากย์เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวลองลองลองหาดูก่อนนะครับ ได้พากย์ไงเดี๋ยวประกาศในเพจเนาะ ยังไงวันนี้ก็มาฝึกพากย์ด้วยนะครับ อยู่ว่างๆไม่ได้ครับ มันว่างปากนะ <laughs> ส่วนนี้ก็ Leshrac ก็ยืน mid lane ครับ ยังไม่อัพ skill เลยทั้งสิ้นครับ แล้วก็ปักบอร์ดตรงนี้นะ สวยงามจริงๆ แล้วก็อัพเป็น stun มาก่อนครับ นั่นแหละฮะ เต็มๆครับผม Leshrac นี่มีช่วงนี้ที่ฮิตนี่ก็ต้องบอกว่าฮิตในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับสูงมากนะครับ พอๆกับ Undying เลยนะ ถามว่า skill มันปรับให้โหดขึ้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ คือมันก็ปรับให้โหดขึ้นแหละ แต่มันปรับให้โหดนานแล้วเรื่องที่ skill Lightning Storm มัน slow อ่ะ อืม มันก็ปรับนานแล้วนะ แต่ที่มันโหดใน patch นี้ที่คนจับมาบ่อยขึ้นเพราะว่าไอเทมอย่าง Octarine นะครับที่มันมันลด cooldown แล้วมันดูดเลือดได้ครับ คือเวลากด Devouring กับ ultimate เนี่ยมันดูดเลือดคล้ายๆ Satanic อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ คือยิ่งบึ้มยิ่งดูดเลือดอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยแบบเหมือนแทงได้ด้วยอึดได้ด้วยอย่างเงี้ยอึดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เขาเลยนิยมเล่น Leshrac ใน patch นี้มากขึ้นนะครับ ตัวไอเทม Octarine นี่แหละครับผม อืมผมก็ถามว่า Octarine คืออะไร อ่า จังหวะนี้ก็มองฉลาดแป๊บนึงนะเผื่อบางคนอยากเห็น นี่ครับ Octarine Core อย่างเงี้ยครับ อ่ะดูผู้เล่นต่อ ก็อัพเป็น skill stun กับอ่า Lightning Storm ก่อนนะครับผม ก็ พยายามอัพเป็น Lightning Storm ก่อนนะว่าจะได้ spam spam lane ได้ดีกว่า คือกดดันคู่ต่อสู้ได้มากกว่านะครับ เป็นอย่างนั้นไปเนาะ อืม จังหวะนี้ก็พยายามอ่า Lightning Storm ลัด creep แล้วก็ดัน creep ให้ไกลมากที่สุดครับจังหวะนี้ก็รอ rune นะ รอ rune เกิด เหมือนโอมิมีการ fight อยู่นะ ไม่รู้ว่า SumaiL ว่าไงนะ จังหวะนี้ก็ SumaiL เอาขวดใส่ไก่ครับแล้วนี่ครับเดินมาแล้วฮะ ฮิวมาหนึ่งดอกครับ โดน Shockwave ไปครับ สไลด์มาอย่างนี้ครับ Lightning Storm ไปหนึ่งดอกฮะ stun ไม่โดนครับ โดนแต่ Illusion นะ Lightning ทีไหม ไม่ได้ครับ มันติด Dark แล้ว จังหวะนี้ก็ ฮิวครับ Lightning Storm เหลืออีกหนึ่งคลิกครับผม มี first blood ทางเลนล่างก็อย่าไปสนใจครับ จังหวะนี้ก็นะฮะ นั่นแหละฮะ เรียบร้อยครับ โอมิไนก็ลั่นขึ้นไปนะ แล้วทางด้าน Leshrac ก็ออกเป็น Magic Stick มานะครับ อืม เป็นอย่างนั้นไป ผมไม่มั่นใจว่าพากย์คนเดียวพากย์อย่างนี้มัน สนุกไหมก็ค่อยๆพากย์เนาะ ให้มัน นิ่มลองนิ่มๆดูบ้างนะสไตล์แบบนิ่มๆฟังสบายๆนะก็แล้วแต่ว่า จะชอบแบบไหนครับชอบแบบตืดๆไหมตืดๆเปล่าหรือว่าชอบแบบสบายๆนะ อืม ก็พอหลายๆแบบครับนี่จะพากย์แบบสุภาพนะสุภาพเรียบร้อย ค่อยๆดูว่าเขาเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออดูนิ่งกว่าพากย์สดเยอะเลยใช่ปะอืม ที่จริงผมเป็นคนเรียบร้อยอะเรียบร้อยมากนะพูดเป็นเล่นอ่ะเริ่มแล้วเริ่มออกอีกไลน์แล้ว จากนี้เลเวลห้าก็อัพเป็น Lightning Storm นำนะครับผมแล้วก็ส่งขวดเรื่อยๆนะ แล้วก็มีซอยอีทอันนึง Magic Stick อันนึงนะครับแล้วเล็งเป็น Boots of Speed ไว้ แต่ SumaiL เคยโดนตำหนิในเรื่องการใช้ไก่มามามากแล้วครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็ตามนะฮะคือเขาใช้ไก่เปลืองนะครับ ถ้าเกิดเปลืองแล้วตายบ่อยแบบนี้ก็ stun แล้ว Lightning Storm มาก็ไม่น่าจะ kill ได้นะฮะหรือว่า kill ได้ไหมครับก็ ขู่ๆไปครับผม วันนี้ก็น่าจะส่งเป็น Boots of Speed นะครับ นะ ถามว่าทำไมต้องเลือก Leshrac SumaiL ก็ก็เห็นในนี้ฮิต Leshrac ไงครับ แล้วก็พากย์สนุกสนุกด้วยนะ ฝึกพากย์ไปอีกนะครับ จะได้เก่งๆเนาะ ดูเรื่อง damage ที่เลนบนครับ ตัวนี้ SumaiL ก็พยายาม spam Lightning Storm นะเพื่อเก็บเงินแล้วก็ดันเลนด้วยครับให้มาเก็บด้วย damage ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
Dire's top tower is under attack.
จากนี้ก็มาต่อที่เลนกลางครับผม นี่ก็ last hit กันไปครับ นั่นมี shockwave ขูดไปนิดหน่อย ตอนนี้ก็ง้าง stun ขู่นะ เอ่อทำไมต้อง <laughs> ทำไมต้องพากย์มองเดี๋ยวดูช็อตนี้กันครับน่าไม่น่าจะมีประเด็นนะ บางคนถามว่าทำไมต้องมาพากย์แมตช์อย่างนี้ก็ เผื่อเพื่อนบางคนเขาอยากเล่น Leshrac mid lane อย่างเงี้ยเนาะ ก็จะได้มาศึกษาจากคลิปนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ว่า ปกติ SumaiL เขาเล่นยังไงเนาะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ก่อนนิดนึงนะ โคมัน pause เกมอ่ะ ต่อครับ อ้าวมี pause อีกกอยาวเลยทีนี้ เอาจังหวะนี้ครับ ตัดมาทีก็จะเจ๊งแล้วครับ double damage ไล่มาครับ mana เหมือนไม่มีนะครับ ก็กด stick มาแล้วก็ Lightning Storm cooldown เสร็จแล้วแต่ไม่น่าจะถึงฮะ นั่นแหละครับ ไม่ถึงจริงครับ ก็ถือว่าไล่เนาะ
Dire's top tower is under attack.
การยืนเลน mid ที่ดีไม่ใช่แค่ว่า last hit deny ดีกว่านะครับ ยืน mid ที่ดีนอกจากจะ last hit deny ดีแล้วต้อง ต้องกดดันคู่ต่อสู้ให้กลัวเราด้วยนะครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าดีกว่าที่ last มาคอยแย่ง last hit deny กัน อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆอย่างหนึ่งครับ เผื่อเพื่อนๆบางคน จะจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนว่าสอนนะก็คือเหมือนแนะนำกันดีกว่าครับผม ก็ถ้ากดโดนกดโดนนะถุยกดดันนะครับ กดดันคู่ต่อสู้ได้ก็เหมือนกับว่าเราจะ last hit ได้ฟรีกว่าถูกป่ะถ้าคู่ต่อสู้ต้องหนีเราใช่ไหมครับ เป็นประมาณนั้นเนาะ อืม
Dire's middle tower is under attack.
จังหวะนี้ก็รอเก็บ rune ที่เลนบนเนี่ยเก็บไป rune bounty ครับเดินมาแล้วครับ แล้วสังเกตนะครับ ผู้เล่น ระดับโลกหรือโปรหลายๆคนเวลากดขวดนะครับ จะวางทางด้าน นี่ครับซอยอินหรือว่า Arcane Boots วาง item ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ status นะครับ อ่าเวลาวางปุ๊บแล้วกดขวดเนี่ยมันจะทำให้ max max เอช พี กับ max เอช พี มันลดลงนะคือ max mana กับ max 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 เลือดมันลดลงนะพูดง่ายๆเวลากดมันก็จะเต็มเร็วขึ้นนะครับไม่ใช่เต็มเร็วขึ้นเนี่ยเต็ม ได้เยอะกว่าผม จะบอกไงดีเหมือนลดเหมือนลดเหมือนลด max max เอช พี ลงไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบกดแล้วมันจะคุ้มค่ากว่าอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะอาจจะวันนี้ก็ stun ครับ Lightning Storm แล้วก็นั่นลากไว้ก็เรียบร้อยครับ kill ครับของ Leshrac ครับผม
Dire's top tower is under attack.
ตอนนี้ก็ teleport save ตัวเองนะ ตอนนี้ก็ เลือกที่บ้านนะ อืม น่าจะออกเป็น เป็นอะไรเอ่ย ก็ไม่ออกเลยนะ ก็อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็เดินต่อ ก่อนนิดนึงแล้วกัน จังหวะนี้ก็เจอเนี่ยโดนทางด้านของ แรปเจอร์ครับ เดี๋ยวผมกอกลับนิดนึงดีกว่า มาดูจังหวะนี้ก่อน อันนี้ อันนี้ bug นะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจมานะ bug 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 มาแล้วครับ จังหวะนี้ เดินมาแล้วนี่ครับ Lightning Storm ไปหนึ่งทีครับ Shockwave มาไม่โดนครับ แล้วเหมือนจะพยายามตีป้อมแล้วเนี่ย โดน Raptor ตรงนี้ครับ stun ไม่โดนครับ แล้วเปิด ultimate ไว้ แล้วก็บวกครับ เอาเอาแล้วบัตซิกถอยฮะ Lightning Storm ครับ อ้าว
Killing spree! Double kill!
อ้าว ผมไม่ตื้บเลย แต่ว่าฮัตก้ามาจังหวะนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะ ทางด้านเลอแซก stun ก็ไม่น่ารอดอ่ะ นั่นแหละครับ ไม่รอดครับ จังหวะนี้ตะกี้บัตซิกเหมือนจะ เหมือนจะ ไม่รู้สิ ผมบอกไม่ถูก เหมือนจะเบอร์เบอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเลอแซกก็ทำได้ดีนะครับ คือโดนแรปเจอร์ปุ๊บพยายามเปิด พิวสโนวาหรือ ultimate ให้แบบว่าบัตซิกมันกล้าเข้าอะไรเงี้ย เหมือนกับเป็นหลอกการหลอกคนต่อสู้ จังหวะนี้ก็ออกไปทางด้านของอูซัตเตอร์มานะครับ ก็ข้ามไปนิดนึงแล้วกัน อะไรวะ
Dire's top tower is under attack.
ผมไม่มีอะไรครับ ผมก็นะ ผมก็มั่ว เอามั่วไปเรื่อยครับ อ๋อเขาตะกี้เขา stun เคลียร์ creep เออ บ้าไปแล้ว เนี่ยครับ stun ปึ้มเรียบร้อยครับ เป็นอย่างนั้นนะ ลอกหน้าของไซโคนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเดวลิกนะ กดดันป้อมครับ ถ่ายป้อมกันไปครับ เดวลิกถามว่ามัน มันดีไหม มันก็ดีนะครับ จังหวะนี้ stun เอาไม่โดนครับ พันก้ากระโดดสิครับอย่างนี้ กดฮิวมาไม่มี stun ครับ แล้วก็ skill ไม่เข้าแน่ๆครับ อ่ะ เอาละครับ ตอนนี้โอมิเหมือนต้องช็อกกับไฟนะ ช็อกแม้ นั่นแหละครับ ช็อกครับ SumaiL อะตะกี้กะจังหวะ stun พลาดนะฮะ ผลออกมาเลยเป็นอย่างนี้นะ อืม
Dire's bottom tower is under attack.
ถามว่าทำไม เอ่อ เลอแซกถึงไม่ยอมบวกกับฮัตก้า เพราะว่ามันค่อนข้างจะแพ้ทางกันนะฮะ เพราะว่าฮัตก้าเนี่ย ยิ่งเลือดน้อย skill
Under attack.
ต่างๆ damage เขาจะจะทำประสิทธิภาพได้น้อยลงนะ เพราะว่าต้านทานเวทของฮัตก้าจะเยอะขึ้นนะครับ
Dire's middle
ก็จะมีแค่เดโบลิกเนี่ยที่มันจะ ทะลุกันเวทหน่อยครับ อืม แต่เขาอัพมาน้อยเขาเลยบวกบวกต่อไม่ได้เลยครับ ลองให้พี่แกฮัตก้าเลือดสักสามร้อยครับ แล้วก็เปิดพิวสโนวานะครับ บวกกันนะ รับรองครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตายเชื่อผม จริงๆฮะ
Dominating.
ฮัตก้าเลือดเหลือประมาณหนึ่งร้อยครับ ซุดมิสแคปเตอร์ ultimate ก็ไม่ตายนะ ผมผมบอกเลยครับ จริงๆเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าต้านทานเวทของฮัตก้าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ต้องต้องเป็นการตีแบบ normal attack หรือว่า skill ที่ทำทะลุ Black King Bar ทะลุกันเวทนะ จังหวะนี้ก็ อูสเตอร์มาก็เก็บนะครับ อย่างที่เห็นครับผม
And the worlds are one.
ก็บางคนก็บอกว่ารอ เอ็น วาย เค ภาคอีกนะครับ ก็ก็อยากภาคนะ แต่ว่ายังไม่มีรายการอะไรภาคอะแต่ก็ยังมี ดี เอส แอล เนี่ยผมว่าจะภาคอยู่ก็ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับนิดนึงตอนนี้ Lightning Storm มาครับ สไลด์ไปเขามีไซโคนนะฮะ ถ้าไซโคนโดนผมไม่รอดนั่นแหละครับ stun ก็ไม่เหลือครับกับจังหวะสวยงามครับ เป๊ะๆครับผมเรียบร้อยฮะ คิวไม่ยากครับ นี่ครับ Eul's Scepter นอกจากจะเอามาหลบเอามาหนีแล้ว อ่านอกจากวิ่งเร็วและรี mana ก็ต้องบอกว่าเอามาหลบ skill ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาเป็นจังหวะเปิดในการ stun ได้ด้วยครับ เพราะว่า stun ของ Leshrac ค่อนข้างยากนะครับ จะมีการ delay ง้างประมาณ ศูนย์จุดสามห้า นะอย่างที่เห็นครับ ประมาณครึ่งวิด้วยกันพูดง่ายๆครับ มันจะ stun ยากครับ ผู้ต่อสู้เห็นง้างก็หนีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แต่ว่าเมื่อมี Eul's Scepter มาเสริมในจุดนี้ก็คือทำให้คู่ต่อสู้ต้องอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็กะจังหวะที่ พายุลงพอดีก็ stun เป๊ะๆครับ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงครับ ก็จะเข้าใจจังหวะมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เวลาเปิด Diabolic นะครับ หรือเปิด Ultimate เนี่ย แล้วเราไซโคนเนี่ย อ่า skill มันก็ยังทำทำทำงานอยู่หมายความว่า เหมือนเราลอยบนฟ้าแบบไม่โดนโจมตีแต่ว่ามันก็ทำ damage อย่างเงี้ยนึกออกไหมคล้ายๆกับ Death Prophet ที่ปล่อยผีไว้แล้วก็เปิดไซโคนตัวเองลอยขึ้นมาข้างบนครับ อย่างนั้นนะฮะ ใช่เลยครับ อ่า มีประโยชน์เยอะนะครับ วิ่งเร็วด้วยนะ วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผม อืม เพิ่ม INT แล้วก็ regen mana ได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ SumaiL เหมือนจะเล็งเป็นทางหน้า Bloodstone นะครับ ก็มาเก็บ Rune Hat อืม เพื่อนโดนเก็บไปสองคนที่เลนล่างครับ เหมือนจะเอานะ เอาหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่ามี Rune Hat ในมือนะครับ ไม่น่าเอานะครับ stun มาเพื่อเปิดป่าถางป่าแล้วก็นะครับนะครับ Lightning Storm ไปก็นั่นแหละครับ จะได้ลาก creep ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ จังหวะนี้ยูซ่าก็ออกเป็นเอ่อเวลาเมียหรือคุมเขียวนะ อืม นี่ครับ Leshrac ก็เปิด Diabolic กันลากที่มันไปครับผม คิวเลนล่างคือ Leshrac ไม่สนใจเลยครับ ไม่แค่คิว <laughs> triple kill ของเอเช็คเฉยเลยนะครับจังหวะนี้ก็วางทุกๆอย่างแล้วงงกับไก่แน่ๆเลยผมว่าอ๋อ อันนี้นะครับ สังเกตครับเวลากด Soul Ring แล้วเขาจะวาง item พวกนี้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อเพื่อได้ เพื่อกดปุ๊บมันจะได้ร้อยสิบ mana ใช่ไหมครับ อ่า แต่เมื่อเราวางของแล้วเอาของเก็บขึ้นมาเนี่ย max mana มันจะเพิ่มขึ้น มันจะได้เหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนได้มากกว่าร้อยห้าสิบมันคือมันจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะฮะ บางทีผมอธิบายผมอธิบายยากเนาะยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ อืม เห็นความจะเราจะเห็นความต่างของ ของสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายนะผมก็บอกให้เห็นภาพไม่ได้ด้วยดิ อธิบายไม่เก่งนะ พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจนะพูดเป็นเล่นอีกแล้ว อืม ช่วงนี้ก็เดบลิกลากคลิปเรื่อยๆนะครับ พยายามเก็บ เงินแล้วก็พุสโนวาไปเรื่อยๆนะฮะ อืม ก็เก็บตังค์กันไป เดบลิกนี่เป็นอ่า skill ที่ทะลุทะลุป้องกันป้องกันเวทโดยสมบูรณ์แบบนะครับ หมายถึง มันเข้าฮัตก้าเออฮัตก้ามันกันเวทถ้าเปิด skill นี้ถ้าโดนนะก็คือไม่หักลบค่ากันเวทก็คือเข้าเต็มๆเหมือนปกตินะครับ ทะลุ Black King Bar ทำ damage กับป้อมได้ด้วยนะครับ อืม เจ๋งนะ skill นี้แต่มันจะไม่เจ๋งตรงที่ว่าถ้ามันมีคู่ต่อสู้เยอะนะครับ มันจะไม่แรงเลยนะมันจะชิ่งกันแบบ ชิ่งกันแบบ เหมือนโดนคนละนิดละหน่อยไม่ค่อยแรงครับ แต่ถ้าเป็นฮีโร่เดียวๆแล้วก็ว่าถางป้อมได้ดีเนี่ยแรงมากครับผม จังหวะนี้ก็แยก boots mana แล้วก็ออกเป็น Bloodstone นะครับ อืม แล้วทางด้านของคิงออกเป็นด้านของอ่าผมลืมชื่อ Berserk เขาเรียกอะไรวะ เออช่างมันเถอะ ชื่ออะไรวะ ผมลืม <laughs> จังหวะนี้ก็เนี่ยครับ เปิดเดวิลิกแล้วก็ไล่ฮะจะมีไซโคนี่ครับ ไซโคแล้ว damage มันจะทำแบบไหมฮะ นั่นแหละฮะ อย่างที่เห็นครับผม แล้วเดวิลิกเผาครับ เผาอยู่ อ้าว แล้วก็เปิดปิดมือครับ จังหวะนี้ เอา Bloodseeker เข้ามา เปิด ultimate ก็ไปเหลืออะไรครับ mega kill ของเลอแจ็คครับผม จังหวะนี้ โอ้ยเจ็บเนี่ยฮะ skill จะไม่เข้า แต่ถ้าโอมิมาเข้าครับผม เพราะว่าอะไร skill หนึ่งโอมินี่ครับ จะทำ damage แบบโดยตรงหรือไม่หักค่ากันเวทใดทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเข้าเต็มสามร้อยหกสิบ damage ก็คือเลือดเขาจะหายไปสามร้อยหกสิบเลยไงครับ จะคือมันจะไม่หักค่ากันเวทนั่นเอง มันจะเข้าแบบเต็มๆนะประมาณประมาณนั้นนะครับ จังหวะนี้เลอแช็กน่าจะออกเป็นอ่า Boots of Travel นะครับผม แต่นี้ผมต้องจำชื่อได้ดิ เออ Mark of Madness ครับผม แหมลืมไม่ได้ ลืมไม่ได้เนี่ย นี่ครับเลอแช็กก็พยายามจะนั่นครับ ออกเป็น Boots Warp หรือว่า Boots of Travel นั่นเองครับ วิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ว warp ได้ด้วยนะ warp ซ้อนเพื่อนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ อืม เจ๋งนะ item นี้เจ๋งนะ แล้วเดี๋ยวนี้เขามีอ่า อัพเข้าขั้นสองใช่ไหมฮะ ก็วิ่งเร็วเท่าเดิมนะ แต่ว่า warp ลงหัวเพื่อนได้ อันนี้ก็เจ๋งนะ อืม เราเจอกันใน จังหวะนี้ก็โดนแรปเจอร์นะยูซ่าแต่เหมือนไม่มีประเด็นนะครับ เหมือนจะไม่เอากัน นั่นแหละไม่เอาจริง จังหวะนี้ก็ move มาที่เลนล่างฮะ รอเก็บทางด้านของ rune bounty นะ เก็บด้วยนะ ไม่แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงเลยฮะ จังหวะนี้มีวอร์ดตรงนี้ก็เห็นครับผมเห็นชัดๆครับ เอา warp ตรงนี้ bug ครับ bug ใช่ไหม bug ครับผมผมก็ตกใจ เลยแซก warp ลงมาตะกี้แล้วมัน bug ครับตอนนี้ก็เดวลิกไถ่ป้อมครับเรียบร้อยครับผม ฮัตก้ามาโดนไซโคนครับถ้าโดน stun ก็ต้องบอกว่าลาก่อยเลยครับยูซ่าตบอย่างเงี้ยไม่มีวงมีเวทผสมครับผมตอนนี้นักซิ่งสตอม slow มาก็เปิด ultimate ไล่ฮะวิ่งเร็วกว่าด้วยครับมีไซโคนมีบูทวับนะไลท์สตอมไปทีก็ไม่เหลือครับผม stun โดนก็ไม่เหลือครับมีโป้ครับโดน Lightning Storm ultimate ไล่เวกซิกของเรอแซกครับผม มีทางด้าน repel ของด้านของโอมิมาด้วยนะเออก็เจ๋งนะผมว่า combo ใช้ได้ครับผม ก็เดินไถเรื่อยๆเหมือนมีมี Black King Bar ในตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมใช้ได้ใช้ได้
Dire's bottom tower has fallen.
ตอนนี้ SumaiL ก็เล็งเป็นออกซิลีนนะฮะออกซิลีนคอตรงนี้ก็ stun มาไม่โดนครับ
Dire's bottom tower is under
Good game well played อย่างเดียวนะครับแม็กนัท <laughs> ก็เรียกว่าหลีกไล่ไปครับผมตอนนี้ก็ป้อมเหมือนจะต้องบอกว่าลาก่อยครับป้อมมันนี้นะ เหมือนเกมนี้จะจบเร็วแบบง่ายๆครับเพราะว่าสังเกตการเดินเกมของเลอแซกค่อนข้างจะจะจะเด็ดขาดนะและคิงก็รวยนะครับ แต่ว่าทางด้านของ SumaiL ค่อนข้าง item ค่อนข้างขาดนะสิบเจ็ดนาทีดู item เขาดิ เออเงินในตัวสองพันเจ็ดมันเร็วมากนะครับ เคยได้ kill ด้วยก็ได้กดดันเลน mid ด้วยก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่วันนี้ก็โดนแรปเตอร์ไปก็ SumaiL ไม่กลัวนะครับก็เดินค้ำอย่างนี้เลยฮะมีโป้ครับน่าจะต้องมานั่นแหละครับเป็นแพะครับผม ยืนไม่ดูตามมาเลยก็นอนครับผมจังหวะนี้ก็โอ้โหโดนล้อมครับ มีออราเคิลที่เปิด ulti มาครับแต่ทางด้านของโอมิเหมือนโดนไฟเผาอยู่นะนั่นแหละครับกัน Guardian Ancient Guardian ก็กันตั้งแต่ตีธรรมดานะ จังหวะนี้ SumaiL ก็เดินไล่มาครับไซโคนมาแล้ว stun cooldown อยู่นะ ก็เปิด Lightning Storm ครับ stun มาโดนไปปลายครับ ultimate ก็ไม่น่ารอดเลยครับผม นั่นแหละครับ Beyond Godlike ของ SumaiL ครับผม อ้าวจังหวะนี้ออซิเกอร์ buyback มาแต่ว่า SumaiL มี Bloodstone นี่ครับจำนวนชาร์จมันเยอะครับตายแล้วเกิดเลยนะ ตะกี้ SumaiL ไม่ได้ buyback นะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่ทราบนะครับคือ Bloodstone เนี่ยยิ่ง อยู่ใกล้ในการ fight มากขึ้นหมายความว่า fight แล้วได้ kill ครับดูตรงนี้มีสิบสามชาร์จนะครับถ้า kill เป็นสิบสี่ไหมครับยิ่งชาร์จเยอะเนี่ย เวลาเกิดจะเร็วขึ้นนะครับอืมตะกี้ก็คือตายแล้วเกิดเลยนะอย่างที่เห็นครับไม่ได้ buyback แต่อย่างใดนะฮะ จังหวะนี้ SumaiL ก็ มันจะชิลไปไหนครับเกมนี้ เอ็ม เอ็ม อาร์ ง่ายๆฮะ
Dire's middle tower is under attack.
นี่ครับก็เคลียร์คลิปไปกะว่าจบเกมเร็วนะเล่นเกมใหม่เลยอะไรประมาณนั้นนะตรงนี้ก็เปิดเดวลิกมาครับไขป้อมฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกผันนะเกมนี้ <laughs> ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้แล้วก็นะ แต่วันนี้ก็ออกออสเตรเลียคอมครับผม เดี๋ยวดูจังหวะนะครับ ถ้าเขาเปิด ultimate ถ้าถ้ามีช็อตให้เห็นนะ ก็จะเห็นว่ามันรีเลือดด้วยไงครับ เหมือนดูดเลือดเลย ดูดเลือดเวทดีกว่า จะประมาณนั้นครับ ก็คือไม่ต้องตีแต่ว่าใช้ skill เอาดูดเลือดนะ แล้วก็ skill ทุกอย่างจะ cooldown เร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเลือดจะขึ้นเห็นไหมตะกี้ เดี๋ยวขึ้นนิดนึง อ่ะบางคนไม่เห็น เอาสักหน่อยไหม เอาดูจังหวะนี้เลยใกล้ นี่ครับ ดูนะครับ เลือดรีนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แต่มันคงจะรีไม่ทันนะถ้าป้อมไฟ นี่ครับตายแล้วเกิดเลย เพราะว่าชาร์จเยอะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมาทำไมเลยฮะ นั่นแหละครับ ก็จบไปครับเกมนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อเพจ Thailand Never Give Up นะฮะ บางคนอาจจะชอบตอน เอ็ม เค ภาคสดนะ เพราะมันมันสะใจดีก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็แต่ในมุมมองผู้เล่นก็ภาคชิวๆไว้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าอยากได้ตืดๆตืดๆเหมือนเดิมเลยก็บอกนะ ผมทำไม่ได้นะครับ ก็จบมันไปกับ เกมนี้ครับ นี่ก็ ไอ ดี Match เผื่อคนอยากได้ไปดูเองนะ อันนี้ก็ จบตอน สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะ อันนี้ได้เซตด้วย ไอ้ภาษาจีนเนี่ยไม่รู้ใคร ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ครับ ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ
ชีวิตไม่ควรมีทาง